พ่อหน่อยแล้ว
ของพ่อโจต้องกินนี่ยัง เอ็มร้อย
รู้สึกว่าผมสูงขึ้น
สปอนเซอร์รัก
แม่บี
อุ้ย มา โอ้
สามหมื่นเด้อสองขวดสามหมื่น
สามหมื่นสองขวด สามหมื่นไม่อีกแล้วพี่น้อง สามจับช็อกอีกแล้ว ยอดผ้าป่าได้เยอะมากเลยอ่ะ ยอดผ้าป่า
มันก็จะเป็นตีเลขอีกแล้วสามศูนย์อีกแล้ว
เออแปลกมากเลยทำไมทรงผมเป็นอย่างนี้ล่ะ
เขาไปตัดหน้ามามา
โรหน้าหมาโอ้หน้าหมามาใหม่
ครับ เอาสำหรับคลิปนี้
วันที่สิบวันที่สิบวันที่สิบ
อุ๋งอิง พระปาซอยหลวงพ่อเสือเนี่ยครับลูกวันที่สิบที่จะถึงนี้ครับ เราที่ไปทอด
เอานั่งนั่งนั่งนี่ไหม
เอาอีหลานนั่ง
เอาให้หลับไปยุติ
เอาก็ต้องไปสิลูก
หลวงพ่อเสือ
หลวงพ่อเสือไงลูกวัดป่าแสงธรรมโคราช
แมนแมน
นะครับ วันที่สิบนี่บอกบุญยาวๆพี่น้องส่วน
ตามกำลังศรัทธาละ
ครับ แล้วเขาจะเฮ็ดจังใดกับถ้า
เป็นแปลกๆ
บัญชีเอียงจังใดแบบใด
เอาที่ว่าคลิปนี้เกินเกินไหม
ไปการใส่ไปแกง
รวมทำบุญน้ำกันครับบุญกฐิน วัดป่าวัดป่าแสงธรรม
วัดป่าแสงธรรม
ผมมาลังสี
นะครับวันที่สิบนี่เขาไปเอาบุญน้ำกัน
แม่ละเอียดตีแม่บ่
นะครับ
พ่อเหรียญที่ใช้วันที่สิบ
วันที่วันที่เก้าเราเล่นอยู่วัดหนองไผ่โคราช
อ่า
ตื่นเช้าขึ้นเขาก็ไปเฮียกะทิน้ำกันเบิ่มๆเลย
ครับ
นะครับรถแห่ชอช้างมิวสิกชัยภูมิ
ว้าว
นะครับแล้วก็ ไหนเป็นบอสโจนะครับไหน
แต่สีแบงให้วัดหนองไผ่อย่างน้อยหนึ่ง
ครับ
ธนุบำรุงวัดหนองไผ่น้ำ
ครับ
ส่วนหนึ่งเราอีกส่วนหนึ่งเขาก่อนใหญ่เขาเอาไปพุ่น
ครับเกินเกินกับพี่น้องไว้นะไปเอาบุญน้ำกันบุญนี้บุญใหญ่บุญโต
แมน
นะครับ
แมนครับเมื่อเป็นหลวงพ่อมันก็นั่นเสืออยู่นี่เสืออุ้งยิงพ่อโจ
แม่นเราเรายีมีเรายีมีเสียรูปองค์ยิงพ่อโจอย่างนี้ ก็นั่นให้พี่น้อง เอฟซี
วัดรายได้เข้าวัด
รายได้เข้าวัดทุกบาททุกสตางค์
แมนแมน
นะครับ แล้วก็สามโมงเช้านี่ครับ
โอ้ยัง
เพลง สาวสำ
เอาใจแตก
สาวสำ สาวสำน้อย
เออโอ้
แล้วเห็นโปรโมทไปเขียนสาวสำน้อยไหม
ไหนไหนเงาขาหลังอยู่ไหนโชว์ด้วย
มานี่มานี่
โชว์โชว์โชว์
ห้าพฤศจิกายนนี้เก้าโมงเช้าเช้า สาวสมัยใจแตก
ไปคอมเมนต์หลายๆครับติดมาแรงก็ดีใจแล้วเป็นเพลง cover
แม่
เป็นบทเพลงพิเศษของก้อยชลนี
เบื่อหน่ายอีดีดิ
โอ้ย
เออ
แม่จำหลังหลัง
เลื่อนเลื่อนได้ จุบุจุบุ ชิมิชิมิ
โอเคป่ะ
เรียนเชิญพี่น้องนะครับผู้ใดอยากไปร่วมทอดกฐินที่วัดกับไปได้
ไม่เอานิ้วอื่น
ตอนช่วงเช้าของวันที่สิบนะครับ
เอาไปรวมทำบุญน้ำกัน
ครับ หลวงปู่เสือวาจาสิทธิ์ นะครับวัดป่าแสงธรรม
อุ้ยหาว
ร้านทรงผมใหม่กันนะ
น้องผมไหมจะยิงรัตนาพร
เหมือนเหมือนอันนั้นเนาะ
อีหยังอีก
สวยสวย
เอาไปมัดขึ้นดีกว่า
เหมือน เหมือนเป็นสาวขึ้นอีกมาสองปีเลย
เป็นสองเป็นสองปีใช่ไหม
ตัวพ่อกระจายตัว
เด็กลงสอง
เอาอีหลีอีหลี
ต้องบอกว่าเด็กลง
ทาวะหัก
เออเพลงใหม่มันบอ
คำถามว่าหักเออเราซื้อเพลงไปด้วยนี่
เอ้าได้ด้วยเนี่ย
ประพันธ์โดย
พ่อโจอิงเพชรบ้าน
แจ้งให้อีกเพลงนี้ แจ้งให้อีกลูกสาวอีกเพลงนี้
พ่อนอนปันใดพ่อนอนจะคอเบอร์พ่อโจ
โอ้
เออท่วงแล้ว
เวลาเพิ่นสิ cover
เอา
cover กับพี่อามไปนะ
เมียนเมียนเมียนว่างแล้วเจียเอ็มเจียอัมมุนี่ล่ะ
เอาพี่
กับพ่ออีก พี่อามไปลาวกำลังมา
ว่าทอนฮุกได้วันเนี่ย
เป็นจังใด ลูกสายของเจ้าเก่งบ่
ต้นฉบับยังอายนะ ต้นฉบับรู้สึกยังไง
ครับป้าได้ลงช่องแล้วเพิ่นอีนี่เรคคอร์ดได้บ่ เอาสามสองหนึ่งเป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ส่งต่อมาให้ลูกชาย
พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอด
บออุ้งอิงแค่เล่นพ่อนนลองอีหลี
แม่คนนั้นเราเห็นแต่สมัยละ
เต็มที่เลย
เราเราเต็มที่แล้วนะคนนั้น
เจอกันคลิป
ใหญ่มันเบิด
เอฟซีไหนล่ะบ่จ้ะ ยี่สิมาลากกีบเขาเด้เขา
แต่บานอาบน้ำ
พอยีตีได้ไหม
เพราะว่าเขาแห่กันมาเมืองอย่าง
เด็ก พี่หมอนล่ะ
ขโมยแม่
มีหมอน
นี่เธอเรามีกิฟต์ เธอติดไหม จะได้น่ารัก
กีบยังติดอยู่เพียกันใช้รูปเจ้าแม่
ก็มันเป็นบ้าลูกแต่ละคนบ้าเพื่อทุกคน
มองมือซื่อๆนะ แล้วก็ได้บ้าผู้เดียวเด้อ
เดี๋ยวติด
อันนั้นกายบ้า
ลาเกินแล้ว
เน็ตพี่น้องคะไทยมันนี่เบิ้งมืออื่น
เอาพี่มอนหาย
ใช้คนนี้บ้างเลย
อันนั้นเนี่ย
ไฟก็ไม่ได้
ไฟไฟก็
สี่ทุ่ม
ข้างหลัง แต่ว่ากับย่ำลมมาถึงมันจะจวดจะอะไรอยู่ ลมมาถึงจวดแต่ว่าไม่ลม ต้อง
เจ้าก็ว่าปีนเสา
นี่พ่อแม่
คนนั้นคนไหนไปไวคนนั้นชนะ
พี่นอนที่เราขี่รถน้ำกลนเขาน่ะเราถ่ายคลิปเขาถ่ายคลิปรถ ตอนที่เขาไปจอดอยู่รีสอร์ทน่ะตอนแรกว่าเขาอยู่ภาคของนั่นน่ะ
ดึงแล้วไปเห็นอะไรอาจจะไปอัพเดียว
ไปพร้อมกัน อ่ะพี่น้องครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งต่อให้น้องอิงครับ น้องอิงตอนนี้ไลฟ์สด ยูทูบ ยูทูบ
อุ้ยได้แล้วเอสมินภาคสนามคนใหม่ มาแอดมินคนใหม่ครับพี่น้อง
กี่ประกาศ
นี่
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
หลังห่านตรงนี้
มาได้แอดมินใหม่ไหมครับ
พี่หมอนจะได้ร้องเพลง
เห็นได้คอพี่หมอนมั้งหัน
แอดมินเหม็นมือทองพี่หมอนขึ้นเช็คซาว เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันไทยหัวคนนั่นนะลูก
ก็แตกต่างกับพี่เง่าหรอก
ไทยหนาไทยแต่อันไล่หลาย
ซูซูสีกันกับพี่เง่า
เออ ไปแล้วปะเนี่ย
เออเออ
เป็นศิลปินคือแล้วยังเป็นยูทูบเบอร์พอเขาสิตกงาน
มายูทูบเบอร์ไหม หลบควันสโมกหน่อยลูก
มือหน่อยๆแหม มือมือหน่อยๆเพิ่นแหมอันสู้
ไปแล้ว มือค่ะฝากเพลง สาวสำไยใจแตกโคเวอร์โดยน้องก้อยชาลินีค่ะ เก้าโมงเช้า ไปชมไปแชร์ไปเป็นกำลังใจให้น้องก้อยนะคะ ทางช่องลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดค่ะ วันนี้อยู่แสดงอยู่เทศบาลคลองชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สถานที่ดีมาก เห็นว่าบัตรหนึ่งร้อยบาท สำหรับที่นี่ค่ะไว้ที่นี่ขอบคุณค่ะ